พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 กันนะคะวันนี้ก็เป็นวันต้นเดือนนะคะวันที่ 1 นุ้ยคิดว่าเพื่อนๆคงโชคดีกันนะคะหวังว่า ขอให้เพื่อนๆโชคดีในวันนี้ค่ะทุกวันที่ 1 และทุกวันที่ 16 ของเดือนนะคะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะเรามาฟังพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันนะคะร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะมีกำลังปานกลางค่ะทำให้ประเทศไทยในช่วงนี้นะคะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกค่ะก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก แล้วก็ฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนั้นนะคะมีกำลังปานกลางค่ะโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะคะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรก็ขอให้ชาวเรือนะคะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะตอนนี้เรามาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส เราไปกันที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะมีฝนตั้งแต่ 11 โมงค่ะยาวไปจนถึง 1 ทุ่มนะคะฝนเริ่มตกหนักก็เวลาบ่ายโมงจนถึง 5 โมงเย็นค่ะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ก็ 12.8 มิลลิเมตรนะคะภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยและตากค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ที่อำเภอบางระกำนะคะ จังหวัดพิษณุโลก มีฝนช่วงเที่ยงค่ะ ยาวไปจนถึงบ่าย3โมงเลยนะคะ ปริมาณฝนที่วัดได้ก็ 5.1 มิลลิเมตร และฝนอีกทีนะคะ ก็เวลา 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ก็ 5.8 มิลลิเมตรค่ะ ตอนนี้เราจะไปเที่ยวเมืองชาละวันกันนะคะ จังหวัดพิจิตร อำเภอเมืองค่ะ มีฝนช่วง 11 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนที่วัดได้ก็ 6.0 มิลลิเมตร และมีฝนอีกทีก็ช่วง 2 ทุ่มยาวไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ 5.3 มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ยโสธร และร้อยเอ็ดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อำเภอกุดรังนะคะ จังหวัดมหาสารคาม มีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าคือ 8 โมงเช้านะคะ ถึงประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ ฝนหนักเบาสลับกันไปนะ ปริมาณฝนที่วัดได้ในช่วง 8 โมงเช้าถึงเที่ยง 3.6 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็น 6.3 มิลลิเมตรนะคะ และมีฝนอีกทีนะคะ ก็มืดๆประมาณ 3 ทุ่มค่ะ ยาวไปจนถึงเที่ยงคืน ปริมาณฝนที่วัดได้ 2.5 มิลลิเมตรค่ะ เราไปกันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ อำเภอโนนไทย มีฝนตั้งแต่ช่วง 11 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ฝนหนักเบาสลับกันไปนะคะ ปริมาณฝนที่วัดได้ 7.4 มิลลิเมตรค่ะ เราไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะคะ จังหวัดชัยภูมิ มีฝนตั้งแต่ช่วง 11 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ 1.4 มิลลิเมตร ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ ช่วงนี้เป็นฝนปรอยๆนะคะ และมีฝนอีกทีก็ช่วง 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มฝนหนักค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ 4.9 มิลลิเมตรค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท และนครสวรรค์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส อำเภอโพธารามนะคะ จังหวัดราชบุรี มีฝนปรอยๆค่ะ เวลา 11 โมง ยาวไปจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ แต่ช่วงบ่ายๆฝนหนัก ปริมาณฝนที่วัดได้ 6.0 มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ อำเภอแกลงนะคะ จังหวัดระยอง ฝนหนักเบาสลับกันไปตั้งแต่เวลา 11 โมงค่ะ จนถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะ ปริมาณฝนที่วัดได้ในช่วงนี้ก็คือ 7.0 มิลลิเมตร แต่โอกาสที่จะมีฝนก็ประมาณ 80% นะคะ และมีฝนอีกทีก็ช่วงมืดๆเลยค่ะ ประมาณเวลา 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ 6.1 มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรเลยค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ อำเภอปะทิวนะคะ จังหวัดชุมพร คุณอนันต์ค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ แต่นุ้ยจะไม่พูดถึงนะคะ นุ้ยจะพูดถึงช่วงสายๆแล้วกันเนาะ มีฝนช่วง 9 โมงเช้าถึง 10 โมงค่ะ แล้วก็อีกทีก็เวลา 11 โมงยาวไปจนถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะ ปริมาณฝนที่วัดได้ 7.6 มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรเลยค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ และ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในวันนี้ค่ะ ได้เงินกันมาเยอะๆนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย